มาลองค่ะลองค่ะ
เซอร์ไพรส์
มือแม่มันสิเปื้อนสีขาว
ถึงกับอ้วกแตกออกนะคะ ก่อนกินข้าว
เสื้อไผ่แบบบอเสื้อไผ่นะครับผมเพราะว่าร้อยแอบถามกันเองนี่แหละครับ
ก็ถามแม่อยู่ว่าสีขาวแม่เคยใส่ไปคือมีบ่เคยมีสีขาวเลยวาง
จริงๆแม่ไม่เคยมีสีขาว
แม่นบ่เคยมีสีขาว
นี่แหละพี่น้องสูตรผมก็คือว่าถ้าบ่เคยใส่สีอย่าง
ครั้งแรกในชีวิต
ฉันก็ไม่เคย
สีขาว
บ่เคยใส่สีขาวเลยบอมแบมก็บอมแบมค่ะ งานนี้ค่ะจบค่ะ
ขาวเจอขาว
ขาวเจอขาว
ฉันอยากเบิ่งว่าขาวทั้งอะไรไหม
ขาวทั้งที่แม่
ขาวเบิร์ดทีมผักแป้งกับมีขาวดิ
เออ
แค่กับมีขาวจริง
ได้อยู่มีสิทธิ์ให้แม่เนี่ย
มันคือเป็นยังไงวะ
บวมไปไหมมันบวมไปไหมหรือว่า
อันนี้ตัดไซส์แม่นะครับ
แม่มีตูด
เพราะว่าทุกชุดตัดไซส์แม่หมดเลย
แม่น
สุดร้องเพลงบ่หรือสุดล่
สวยแห้งแม่สวยแห้ง
ำว้าวว้าวว้าว
เอื่อยใช่ไหมตัวจะลงงาน
มีเท่านี้แม่
ใช่แต่
สีขาว
เมื่อวานแม่
เอาตะขอ
งานแม่นุก็เลยตกมัน
ข้ามเบาดิอยากค่ายมากเลย
ใช่หรอได้อยู่แปลว่า
ครับ
มันยาวไปไหมแบงค์มันต้องสั้นกว่านี้นะ
ส้นสูงเด้
ไม่มันต้องยาวกว่านี้เอามันต้องสั้นกว่านี้ไหม
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่มันต้องสั้นกว่านี้ แต่อันนี้ก็ได้อยู่
ก็เท่าเดิมทุกครั้งนะ
ไม่ชุดไม่ได้สั้น
ฉันบริวาดู
มันมีเกาะอยู่บน
มันต้องดึงขึ้นอีกหรือเปล่า
สิบหกสิบนี่มันมีเกาะข้างหลังอีกไหม
มันเท่าไหร่ใส่ตะขอ
เดี๋ยวเอามาให้ดู
มันหนูว่าใส่สายดึงไม่ดีกว่าหรือแบงค์
ใส่สายอะไรนะ
ใส่สายดึงไม่ดีกว่าหรอ
สายดึงยังไงครับ
มันจะไม่ไหลเลยแบบ
นี่เด้มันเหลือบักหลาย
บ่ไหลสีแดงกับแบบนี้บ่ไหล
อ๋อเพราะสิคือมั่นใจเพิ่นว่าน้องมันเต็งตึงประมาณจะสี่ห้านะ
บ่ไหลค่ะ
เพื่อจะว่าร่องอกเต่งตึง
ขอบคุณลูกชายนะคะเสื้อผ้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยภาษาแมวบ่เคยมีสีขาวซื้อกันอะไรมาใส่มือที่ว่าสามสีก็น่าว่า
ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพี่กุ้งนะครับ
แม่หนูอยาก
ปรึกษาฉันแน่สิเอายังมากกับปรึกษาฉันน้
ข้างๆเป็นโบนะครับ
คือใส่ใส่นางเอกค่ะ
จังนางเอกนี่ล่ะ
เนี่ย
สุดเบื่อขนมครับผม
ำขออนุญาตแกะก่อนได้บอเพชรอันนี้นะ
ผมติดกาวด้วยครับ
โอ้ แกะออกก่อนไหมแกะออกแล้วก็เอากาวติดข้างในไหม
ได้กลัวมันหลุดใช่ไหม
ยาไป ใช่ยาเขายาไปเขายาข้างในไป
ก็เป็นหน้าที่พี่กุ้งต่อไปเลยครับ
โอ้อย่ามาว่าทำนี่จะชิทุลง
นะครับ
นี่ทุลงลังอะไรจ้ะ
อันชุดนี้ถามกันเล่นๆนะครับผมกับเมย์
แล้วมันจิ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเพชรยามแล้วก็ยังถามมือนั่นเนี่ย
ถามบ่เล่นดอกถามจริงจัง
เรื่องชุดแบงค์ร้อยนี่เป็นอย่างนี้นะครับผม
เร็วมากว่า
ฉันอยากได้สไตล์
ถามแม่ว่าแม่
สไตล์แบบธงชาติอะ
ไม่ สีใดเคยใส่มา
แดง อยากได้สไตล์ธงชาติอ่ะ
เหมือนอันนั้นไหมเหมือนไฟมัมไหม
ไม่ใช่ก็คือ
สีอันสี LGBT ไหม
ไม่ใช่ก็คือสีไหนก็ได้แต่ว่าไม่เอาแบบประมาณแบบไม่เอาอย่างนี้คือพาดขึ้นไปอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อเป็นผ้าสีไปเลย
เป็นพาดไปเลยอ่ะคือพาดเพชรอ่ะพาเพชรไปเลยไหม
เจ้าเสือ
ขวางเพชร
การนี่พอ
ขวางเพชรไปเลยน่ะ
รับตังค์ได้ไหม
คอยเรือนัดหมออีกหลายรอบอยู่เลย
แล้วแต่งได้ไหม
อีโจ
น้องแบงว่าหันมาได้ปีแล้วเนาะ
อีโจเนาะ
น้องแบงว่าหันมาปีนั้นน้องแบงว่าหันมา
นะครับผม
หัวบนขึ้นจะมา
สั่งตัส
นี่นะครับทุกคนเป็นชุดที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจเซอร์ไพรส์ไม่ได้ตั้งใจแบบอันนี้ด้วยนะครับบริมีเรื่องในโอกาสนะครับเรื่องในโอกาสอยากเฮ็ดซื่อๆเนี่ยครับทุกคน
สิสอดแจ้ง เนี่ย หางสวย
หางก็สวย
คุยกันเล่นๆนะครับกับแม่เพราะว่า
หางมันนั่นเกินไป
หางสวยด้วยแม่ชอบ
ชั้นมันสูงเกินไปมันต้องชิดกว่านี้
โทรไปถาม ว่าลูกชายจะกลับมื้อใดนะครับผมก็เลยหลอกถามว่าแม่บ่ท่านได้มีสูสีหยังผมว่าจังซี่ล่ะ เพราะว่าบ่ท่านบ่เคยใส่สีขาวนะครับ
เออเนาะจุม
แต่ไม่เคยใส่อีหลีสีขาว
แล้ว
สีลุงต้องเข้าแล้วบ่
สีตรง
นะครับผมก็ได้ให้เป็นชุดหมานของแม่ได้เลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตสีขาว
ปลาหมานปังปัง
ชุดเบื่อขนมกุมาร
เดี๋ยว
ฉากแรกเด้อ
กะสิเฮ็ดขา
ใส่
ไม่ได้เบื่อขนมใส่หางไม่ได้
เทวดานางฟ้าโพด
รัดกันใส่ด้วยนะเป็นทีมนะ
เบื่อขนมใส่หางไม่ได้นะ
แล้วนางฟ้าล่ะ
ก็ทางว่าก็สวยเหมือนเดิม
อันนี้ ตันไม่เทียมต้องใส่สังทองเลย
เดี๋ยวเป็นยัง ถามก่อนซื้อถุงมือแฟชั่นมาให้ใส่อย่างดีคือจะมาคืองูเหลือม
หนูใส่เข้าไปแล้ว
ป๊าดแม่ถุงมือบักเพ่งแม่ตาข่ายเพชรอย่างดี
แล้วใส่เข้าไปเหมือน
หนูใส่เข้าไปแล้ว
งูเหลือมมันว่าหนูใส่แล้วมันคืองูเหลือมหนูเลยบ่ใส่ว่าซั่นป๊า
ใส่เข้าไปแล้วเหมือน
ด
เสียเบิดเลยของ
งูเหลือม
เสียเบิดเลยแฟชั่น
เขา
แล้วเอา
หนู
แม่
ไอ
บ่ได้คิดเองเด้อีว่ามันบอกว่าแบมเศร้าเศร้าเศร้าถอดออกมันคือ
เดี๋ยวเอาลัง
ฝากส่องให้ลูกไส้แน่
งูเหลือมนี่ล่ะว่าซั่น
อ๋อเดี๋ยว
ฝากกดติดตามช่องแบงค์ร้อยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อนะคะฝาก
เบิดละกูตำหูกูจืดครับ
กดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์เข้าไปได้หลายเพื่อเป็นกำลังใจลูกชายนะคะในการทำคลิปนะคะแล้วก็เบิ้งคลิปจะขามโฆษณาให้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะคะฝากติดตามผลงาน
ทุกคนบางคนอาจจะคิดว่าเป็นคอนเทนต์ผมทำชุดให้คนรอบข้างผมไม่เคยมีคอนเทนต์นะครับผมบางเทื่อผมกับบริไทย
เอ้า ฉันคือบ่ได้ซะ
เจ้าสิใส่ไปอย่าง
ใส่ย่ามใด
นะครับผม
ใส่กลางติ่น
ใส่กลางเต้น
บางที่ผมกับบริไทยบางที่ผมก็หา
ปุ๋ยลุงชุดปุ๋ยลุงอรุณ
โอกาสว่าถ่ายเก็บไว้ให้เป็นความทรงจำ
แต่กับพี่แบงค์ร้อย
ให้เป็นนิมิต
ชุดเดียวเข้าไป
นั่งเฮ็
ดีๆนะครับ
ใส่แล้ว
ดตลอด
ผม
<laughs> เข้ามาคือพูดถึงคือโบด
นั่งเฮ็ดให้ตลอดพี่น้อง
ครับ
เขา
แล้ว
นั่นแหละครับ
ลงอยู่
ก็ไม่เคยบอกแม่ทำมาขนาดบ่อยู่น้ำบ่ได้อยู่นี่ก็ทำมาให้คือเก่าทุกปีต้องทำ
ก็อยากให้
แล้วแต่ใครอยากเป็นดราม่าก็ด่าไปสิคะเพราะว่าฉันได้ชุดใส่
มาให้
ครับจังไดกะเบิ่งเพื่อความสนุกสนานนะครับ
จบนะคะ
ดูเพื่อความ
พี่น้องเบิ่งมีความ
ก็
บันเทิง
สุขนะครับผม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาลังสีม่วงนะลงมาใส่
จังไดขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวลังสีม่วงลงมาใส่
เดี๋ยวใส่หางแถบที่ของใส่เนี่ย
ต้องใส่หางแค่แบบนี้ไหม
จบมาสัน
<coughs> โอ้กินข้าวทอตำบักหุ่งมันจืด
เอามาอีกอันหนึ่งมาใส่หางแต่ว่าปัญหา
ถ้าพี่จอ
เบิดล่ะ
ว่า
โพด
เดี๋ยวไปจัดของก่อนเดี๋ยวมา
มันต้องหาถุงใส่ไหม
จะเป็นหลักเหตุย่ามเลยก็แม่มันปั๊บปั๊บเห็ดแล้วแล้ววันนี้แม่เกิดอะไร
โอ้ยไปขอกระเฮ็ดแล้วแพทเทิร์นมันก็มีอยู่ไหม แพทเทิร์นอยู่ในสมองมีแล้ว
แม่ยังไม่เคยมีสีอะไรพอนะไม่เคยใส่สีอะไรสีขาวหรอเนาะ
พี่น้องเอ้ยชมพูเขียวขาวม่วง
หาเนี่ยมัน
อืม
หาแนวให้ข่อยหย่าอีกแล้ว
หาเนี่ยมันใส่ได้แบบหาล่างหาอีก มากินข้าวก้อนตอนนี้อันดับแรก
แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวเสื้อมันมีที่ใส่ใช่ไหม มีรังใส่ใช่ได้
เสือนะมาใส่ร่างใดแต่ว่าหางใส่บ่ได้ลูกเสือมาใส่ร่างใด
เออไม่หางไม่ใส่ หาเดี๋ยวหารังนกรังมาใส่ก็ได้
เสือมันใส่ร่างใด
หาก็ไปห้อยนำหมู่ก็ได้ตั่ว
ฮะ
บอกมันสิเป็นยากตรงอย่าเฮ็ดหม่องอย่าเฮ็ดงานหลายหม่องมันหก
บ่มันสิเป็นหก แม่นมันสิหก
เขาพยายามอยู่หม่องเดียวแล้วแล้วเลย
แม่นถ้าใส่ลังมันก็สิอยู่หม้องเดียวจบมันจะไม่หนักด้วยถ้าใส่แค่ลัง มากินข้าวก่อน
ว่า ปัญหามันไม่ใช่ตอนนี้พี่เปียกปัญหามันคือหน้าฝน
แม่น หน้าฝนนี่แย่เลยล่ะ
ปัญหามันคือหน้าฝน ปัญหาตอนนี้คือยังไม่เห็นเธอยังไม่เห็นหน้าฝนเป็นยังไง
หน้าฝนที่หนักๆอ่ะ
ทำไงก็ได้ให้เสื้อผ้ามันอยู่ในรังเพราะว่าถ้ามันโดนไอฝนแล้วมึง ทั้งกินทั้งไอความชื้น
มาครับมาครับ
ใช่แล้วน้องบอมไม่ใช่เหรอ
แบบนี้
โอ้ไปซื้อน้ำอีกแล้วพนักงานน้ำพนักงานเดินน้ำเดินอาหารนี่โอ้หาใส่บ่ได้เด้นี่
กินแล้วครับพี่น้องเพิ่นถือเซอร์ไพรส์เพิ่นจะกินข้าวได้บ่เนาะพี่น้อง
ต้มปลาตำบักหุ่ง
<laughs> บ่มีทางกินบ่ได้กินคือเก่า
เซอร์ไพรส์นะคะ
แหนมหมูแล้วก็อิหยังนี่คือว่าหยังหมูยอ
ได้ไหมได้อยู่ในสายตา
ยอ
หนูชอบเยอะแบงค์ไม่ชอบทำขนให้แม่
กินข้าวแลงครับวันนี้
ชอบตรงนี้แหละ แต่พาดพิงถึงยายอ้วนนะคะยายอ้วนชอบทำขนให้ปิยพร จริงคิดอะไรไม่ออกก็บอกขนก่อนปิยพร
มาคนละ สไตล์
โอเค bye bye see you next time ค่ะ see you นะคะดราม่าด่ามาก็ด่าสวนนะจ๊ะไม่โกง
นี่อยู่ บ้านหนองยาป้องตำบลหนองห้าง อุทุมพรพิสัย
เพราะว่าบางเทื่อกับ
ศรีสะเกษนะครับ
อ้วน
มีอันนี้ใหม่เด้พี่น้องกลุ่มใหม่นะครับ
เดี๋ยวมักขายมักมัน
15 16 17 3 วัน
เป็นอย่าง เป็นอีก ยังตอบอีก
ไลฟ์สดนะครับ333นะครับพี่น้องครับ
มือใครอันแพ้มดลิ้นเนี่ยกระซ้ามดลิ้นตอดได้บ่แม่นแนวอื่นแน่แม่ก็ตอดสอง
ทักเข้ากลุ่มได้เลยนะครับพี่น้องครับ
ยาเขียวอยู่ใส่
หม่อง
ของแม่ตอดเป็นรอยโต
15 16 17 มื้อ
ปอมแปมยาเขียวอยู่
เออ
นี้มื้ออื่น
ใส่
เปียงตอดหลายตัวแม่ตอดก็บ่เป็นหยังบ่มีห้อย
มื้อฮื้อนะครับ
ก็เอายาเขียวมาทา
ถ้าจนเมื่อยแล้วนี่
ท่าแล้วยาเขียวก็ท่าแล้วท่าได้ตอดอยู่พุ่น
ถ้าเวิดขวดหนึ่ง
สลายขี้เผิงมาทา
ขวดอยู่อาทิตย์หนึ่ง
มดลิ้นบ่ลูกแสดงว่าพักกันแพ้มดลิ้น
แม่นแม่
โอ้ย
สามมือมันสิเศร้าวะนี่
เฮ้ยบวมลึกงงอยู่มา
กินข้าวบ่นะ
บ่อยากเลย
มา
สุดยอด
เอาลูกมา
กินนมซะก่อน กินซะก่อนเลย
ว่ามันแมงภูตอดเนาะแม่เนาะแนวนี้
มันไม่ได้อยากจอยดอก
แม่นคือมันพูดตอด
ว่ามันขี้เกียจตอดพุ่นแหล้วปวดกับปวดพี่แม่
แสดงว่าเขาสิเบิดส่วนที่ยังไง
โอ้ สมจริง
นี่แหละคนแพ้
แม่นค่ะ
อ่อนแอก็แพ้ไป ผมถือตอดเป็น10โต เฉยๆเลย
แม่นแม่คือกันแล้วแม่ก็สองตัว
เอาละครับขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะครับ
มาลูกมา
เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ก่อน